พบกันยามแลงๆสิสี่โมงแล้วล่ะสี่โมงสิเข้าสี่โมงแล้ว ฝนฟ้ามาครึมๆอยู่ แต่ว่าพัดไปทางบัวใหญ่พู้นแฮงแฮงมืดตึบ ก็มาเสนอนี่คือเก่านี่ กินข้าวอีกแล้วค่ะ เจ๊วันนี้ได้กินข้าวกับอะไรคะ
หนึ่งปลา
ฮะ
หนึ่งปลา
หนึ่งปลากับอิหยัง นี่นะคะ เมนูนางนะคะตำแจ่วไอ้นี่นะคะ นี่พี่น้องตำแจ่วเห็ดแล้วก็นึ่งปลานิลแล้วก็ต้มหน่อไม้แล้วก็ลวกผักกันนี่ผักลาซาแล้วก็ลวกกัน บักมะละอยู่ในนั่นแหละนี่นางก็
ผักอีหยังผักราคา
ฮะกับผักผงชูรสนั่นดิแล้วแต่ละท้องที่เพิ่นเอิ้นนางก็นั่งกินข้าวนะคะ เนี่ยค่ะบ่ได้ไปเก็บเห็ดแต่ฮะ คือว่าไปเก็บเห็ด
ไปก็สิเห็นอยู่ป่าตั่ว
ฮะ
ไปก็สิเห็นอยู่ในโคกในป่าพู้นแหล้ว
ผู้ใดเขาสิไปเห็นอยู่ในโคกในป่าคะบ่มีคนได้ไปนำเขาบ่รู้ดอกค่ะ อันนี้เป็นนางนึ่งปลานะคะ พี่น้องนี่ กินข้าวยามแลงๆเพราะว่าอั่นนางเมื่อยนางนอนเว้านั่นเว้านี่แมบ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 เบิดมื้อเบิดเว็น
โอ๊ยเมื่อยไปหาเห็ดจังเลยว่ะ
แล้วบัด
ไปหาเห็ดอิหยังเมื่อยคักเมื่อยแหน่
อุ้ย
โอ๊ยมื้อรุ่นบ่ไปดอก
หึแม่นเมื่อยหาเห็ด <laughs> เมื่อยนอนเว้าพื้นคะฉันเห็นนอนเว้าแต่พื้นคนแลงแยงแลงแยงอยู่นี่ป่าเห็ดบ่ได้ไปแต่หลายมื้อแล้ว ฝนมันบ่ตก เชื้อเห็ดมันบ่เดินมันบ่เกิด
เอ้าบ่ได้ไปคือสิได้กินเห็ด
เห็ดผึ้งขมค่ะ ไม่ใช่เห็ดตะไคร้ค่ะ แถวอื่นเขาเอิ้นเห็ดอิหยังเห็ดไคซื่อๆบ้านเราเอิ้นเห็ดตะไคร้ฮะ อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ฮะแม่พิน
เห็ดขี้ไค
โสโครกเว้าเนาะสิฮากแตก เจ๊ทำไมไม่เอาหัวมันให้ไข่เจียวกินด้วยอะฮะ
คนกินอยู่บ่มึนตาติ
เหมือนอยู่แต่ว่าหัวมันน่ะมันมีแต่อันนี้เอาให้มันให้หมากิน นี่แหละพี่น้องเอ้ยกินข้าวยามแลงๆนางก็กินข้าวนางก็กินได้เบิดมื้อเบิดเว็นนั่นล่ะ
แม่น
ผู้ข้าก็มานั่งอยู่จั่งซี้ก็โอ้ได้นางทั้งสิเว้าเรื่องคนเรื่องหยังก็ปวดหัวก็จักสิไปทางใดได้เพราะว่าก็ต้องได้นอนเล่นนอนเซาห่มเซามีแรงอยู่นี่ก็ต้องจำใจฟังเข้าหูไป เพราะว่านางเว้าหยังก็ต้องได้ฟัง อันนี้คือว่าเมื่อยแรงแล้วแม่นบ่แล้วข้าวแลงสิกินอีกบ่เนี่ยฮะ
กิน
พู้นเสียงอั่นทางอั่นแก้งขามดอกหนึ่งพู้นเสียงฟ้า อันทางหลังนางเอกนี่คือฝั่งฝั่งอั่นทางแก้งขาม นครราชสีมาทางนี้ก็อั่นบัวใหญ่นี่มืดตึ๊บพู้นฝั่งทางในป่าพู้นทางนี้ทางนี้คือไม่มาแล้วก้อนเนี้ย แต่ต้องรอลุ้นก้อนนี้นะคะ เนี่ยเสียงฟ้าร้องอยู่เนี่ยทางแก้งขามนี่บ่รู้ว่าสิตกมาบ่แลงเนี่ยฮ้อนอ้าวแรงหลายมื้อนี้ฮ้อนจนว่าออกฮ้อนโตฮ้อนตั้งแต่อั่นเก้าโมงเช้าเลยมื้อนี้พู้นน่ะอาแปะอาแปะโออิชิเนะ
โอ้มื้อนี้เพิ่นออกไปพุ่น
แล้วเอาแสดงว่าช่วงนี้อั่นบ่ไว้ใจอิหยังบ่ได้เลยแม่นบ่ต้องเอาเรามาซุมื้อแม่นบ่ค่ะ ไปแล้วค่ะ พบเจอกันคลิปหน้านะคะ
แม่นเลานอนอยู่นี่